ว่าจริงไหยครับวันนี้อยากจะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมากนะครับนี่คือเหตุผลที่เอเจอลประสบความสำเร็จอย่างสูงในท้องตลาดเนื่นองจากผลิตภัณฑ์ของเอเจอลนั้นเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกและก็เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดณเวลานี้ครับทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของเอเจอลครับ ก่อนอื่นอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับวันนี้เนี่ยสุขภาพของคนมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตถึงปัจจุบันนะครับในอดีตพวกเราจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคที่เกิดจากการติดเชื้อเช่นเป็นอะลวากโรคนะครับวันโรคต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้คนที่เป็นโรคเหล่าน,นี้เสียชีวิตไม่มีแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมนะครับเช่นอะไรบ้างครับเบาหวานความดันหัวใจอัมาพาตนะครับ และโรคที่น่ากลัวอีกโรคหนึ่งคือเรื่องของมะเร็งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของคนไข้ที่เป็นอัมพาตครับคนไขนที่เป็นอัมพาตเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้และก็สุดท้ายก็อาจจะต้องนอนและมีคนมาป้อนข้าวป้อนน้ําตลอดชีวิตผมไม่มีใครใช่ไหมครับที่อยากเป็นอัมพาตตลอดชีวิตนะครับอีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นมะเร็งครับนี่คือภาคของมะเร็งตับและมะเร็งเต้านมนะครับพอรู้ว่าเป็นหลายคนก็อาจจะเสียชีวิตหลังจากรู้เพียง6เดือนเท่านั้นเองอย่างที่เราเคยได้ยินข่าวคราวกันไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำเซลล์ของเราให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับไม่มีความเสื่อมนะครับเราก็จะมีวิถีชีวิตอายุยืนยาวและร่างกายแข็งแรงได้แต่ทำยังไงล่ะครับวิธีง่ายๆครับก็คือปรับสมดุลชีวิต5ข้อข้อที่1เลยครับต้องออกกำลังกายวันละ1ชั่วโมงทุกๆวันครับข้อที่2นะครับเราต้องนอนหลับสนิทวันละ8ชั่วโมงนะครับเราหลับได้ไหมครับถึง8ชั่วโมงนะครับ อันที่3าครับอากาศบริสุทธ์ครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองครับท่านแน่ใจไหมครับว่าท่านได้รับอากาศบริสุทธิ์ทุกๆวัน้อที่4ครับไม่เครียดไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าอาจจะพอทําได้แต่ไม่เครียดเนี่ยค่อนข้างยากในชีวิตสังคมในปัจจุบันอันที่5ครับต้องเลือกอาหารดีๆกินครับมีหลักการง่ายๆแล้วเลือกผักผลไม้หลากสีเอาเป็นว่า5สีกินทุกวันซึ่งส่วนใหญ่แล้วโอกาสปฏิบัติแบบนี้ยากมาก ก็วิธีการง่ายๆไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียใช้คือเลือกใช้อาหารเสริมครับทีนี้อาหารเสริมในปัจจุบันรูปแบบโดยทั่วทไปก็อยู่3แบบครับแบบเม็ดซึ่งเวลาจะกินแต่ละครั้งเนี่ยต้องอาศัยน้ําแล้วถ้าเกิดกินอาหารเสริมให้เห็นผลนะครับในหลักการของการแพทย์แอนตี้เอจนต์มิิซีนต้องกินประมาณ1 5บหถึงสาถึงสีเม็ดต่อวันครับซึ่งจะกินอย่างนี้เนี่ยผมว่าน้อยคนมากที่กินได้อันที่2ครับผงล่ะ ะะอาจจะดูดีขึ้นนะครับแม้มันย่อยให้เสร็จเรียบร้อยแต่จะกินยิ่งยากกว่าเดิมครับต้องมีแก้วเชคครับอันที่3แบบน้ําเหมือนจะย่อยอก,กินแล้วดูดซึมได้เลยนะแต่พอจะกินแล้วเนี่ยนะฮะเปิดขวด,ขวดปุ๊บต้องแช่ตู้เย็นนะครับแล้วอยากกินเล็กเล็กขวดพวกพาไม่สะดวกเลยครับเอเจลอยออกแบบใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปแบบซองสวยงามนะครับดูซองแล้วเนี่ยก็บางคนดกเซ็กซี่มากนะครับและพวกพาไปไหนได้สะดวกนะครับการดูดซึมของเซลล์ของเจลตัวนี้ล่ะ ก็ง่ายได้นะครับเพราะเป็นระบบการดูดซึมแผงอนาคตสามารถดูดซึมได้ในเยื่อบุช่องปากใต้ลิ้นแต่ดูดซึมมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือบริเวณลำไส้เล็กจริงๆแล้วเนี่ยพอเรากินเจลไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลผ่านปากผ่านลำไส้นะครับผ่านคอไปถึงลำไส้เล็กเนี่ยและดูดซึมภายในเวลา3-15นาที แต่ถ้าเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเนี่ยต้องมีการย่อยในกระเพาะอาหารนะครับกว่าจะผิดไปถึงลำไส้อาจใช้เวลา2ชั่วโมงเป็นต้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์เอเจลนั้นได้รับการยอมรับมีรางวัลและก็มีสร์ติฟิเคตหลายตัวนะครับผลิตภัณฑ์เอเจลทั้ง4ประเภทนะครับกลุ่มที่1ได้แก่เอเจลคอเอ็กโซมินอูมิกลุ่มที่2 a g เอเจลแอคทีฟโปรโอมซลิกลุ่มที่3 a เอเจลทร Flex h a r d c a ์และกลุ่มที่4 a ครับ Body, a อเจลบอดี้ s อเจลสกิน c คร e ับกลุ่มที่1ได้แก่ Agel c คอ e Exo มินอุมิเ e x o เนะครับเป็นสารต้านอนุมูลสละสระ200ชนิดครับซึ่งเรารวมผลไม้ทั่วโลกนะครับ17อย่างมาไว้ในซองเจลนี้2เดียวเมื่อสก,กัดออกมาแล้วเนี่ยเราพบว่ามีสารต้านอนุมูลสละถึง200ชนิดซึ่งทำให้ต่อต้านความเสื่อมความชรากินแล้วจะดูเยาววัยหน้าใสาตัวนี้สาวสาวชอบมากครับ ตัวที่2เอเจลอูมิสกัดจากสาหร่ายทะเลชื่อฟูคอยแดนสามารถเพิ่ม,มูุงต้านทานนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ๆให้กับเราได้ด้วยตัวที่3นะครับคือเอเจลมินนะครับตัวนี้มีแร่ธาตุ12ชนิดแล้วก็วิตามินอีก12ชนิดรวมอยู่ในซองสองเดี่ยวรวมแล้ว24ิชนิดนะครับเมื่อกินแล้วจะทำให้เซลล์ของเราทำงานได้สดชื่นนะครับกระปี้กระเป๋าเรียกว่า functional food คืออาหารที่ให้พลังงานและให้เซลล์เนี่ยทำงานได้เป็นปกติ กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มของ Agel Active นะครับตัวแรกคือ Agel s ซ l i ินะฮะสามารถยับยั้งความอาคอามอยากอาหารแล้วก็ยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไม่ให้เป็นไขมันสะสมตามใต้คางหน้าท้องต้นขาได้มากถึงประมาณ70%เลยทีเดียวนะครับตัวที่2ในกลุ่มนี้ก็คือ Agel o oh โ m ตัวนี้เหมาะกับคนที่ทํางานตอนกลางวันแล้วจำต้องต่อตอนเย็นและจงบางคนต้องต่อตอ,ตอนคืนอีกเพราะตัวนี้ให้พลังงานในช่วงบ่ายบ่ายและให้สมาธิในการทํางานเราสามารถโฟกัสกับง,งานที่จําเป็นต้องทําด้วยตัวที่3ครับในกลุ่มน,นี้คือ AJ Pro สร้างกล้ามเนื้อนะครับให้ดูมีสัดส,ส่วนที่สวยสวยงามนะครับเราไปถึงกลุ่มที่3าของ AJ เจครับคือ AJ เจลไพลกลุ่มนี้เน้นเฉพาะโรคเฉพาะเรื่องของเอ,อเวัยวะต่างต่างตัวแรกก็คือ AJ h จลฮาร ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้หัวใจแข็งแรงและหลอดเลือดสะอาดหรือสองครับในกลุ่มนี้คือ Ageflex นะครับตัวนี้เนี่ยเสริมสร้างข้อต่อของกระดูกดยเพราะข้อเขา่านะครับโดยเพราะ,ะเรื่องของกระดูกอ่อนนั่นเองนะครับตัวที่3นะครับ Agecal เสริมสร้างเนื้อกระดูกแข็งโครงสร้างนะครับเรื่องของกระดูกและฟันรวมถึงการทำงานหัวหัวใจและกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยกลุ่มสุดท้ายครับคือ Agebody Ageless Skin Care ครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด7ชนิดและทั้งหมดเป็นเจลเบสซึ่งทําให้ซึมเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้เป็นอย่างดีท่านจะเห็นผลหลังจากใช้เพียงไม่นานเลยนะครับเอเจอลเลยเป็นคําตอบของท่านในเรื่องของชะลอความเสื่อมถอยแะเยาววัยลงมาทําให้สุขภาพยอดเยี่ยมนะครับอายุยืนด้วยความสุขนะครับฉะนั้นวันนี้เอเจอลเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมที่เป็นคําตอบที่ดีที่สุดของอาหารเสริม